สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์สั้นๆวันอังคารนะครับซึ่งเขียนโดยคุณทิวาสารจูทะแล้วก็อยู่ใน แนวหน้าออนไลน์นะครับ วันอังคารที่5เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566ให้ชื่อเอาไว้สั้นๆว่า ผู้นำชื่อแค่นี้แหละครับหมายความว่ายังไง คุณทิวาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประธานาธิบดีที่เพิ่งจะรับการเลือกตั้งใหม่ล่าสุดของอาร์เจนตินาเนี่ยก็คือฮาเวียร์ มิเล่ ซึ่งมาจากนักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายขวา คนที่เคยบอกว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยเป็นฝ่ายซ้ายที่น่ารังเกียจ และก็เป็นคนคนเดียวกับที่เคยบอกว่าอาชญากรอย่างอัลคาโปนเนี่ยคือวีรบุรุษนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอะไรที่ประหลาดประหลาดอีกหลายอย่างเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีใคร สังเกตอย่างผมหรือเปล่าว่าโลกใบนี้ที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าโลกเนี่ยมีผู้นำที่ไม่ควรจะขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นจำนวนมากเกินไป ผู้นำที่ตัดสินใจแล้วอิงกับผลประโยชน์ของตนและพรรคมากกว่าประเทศจนขาดวุฒิภาวะไปจนถึงขั้นที่เรียกว่าบ้าๆบอๆนะครับ นี่ถ้าไม่นับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนซึ่งเคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาก่อนเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะมีใครดีกว่าแล้วครับตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดในยุคหลังของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ดาราตลกจากรายการโทรทัศน์ที่ได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของยูเครน แทนที่จะสำนึก ว่ายูเครนเนี่ยเป็นเพียงประเทศเล็กๆนะครับ เมื่อเกิดความขัดแย้งกับรัสเซียควรที่จะหาทางเจรจาเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศดันยอมตัวไปเป็นรัฐกันชนให้กับสหรัฐและนาโต้เปิดศึกยืดเยื้อกับรัสเซียจนประเทศเนี่ยแทบจะเหลือแต่ซากปรักหักพังเข้าไปแล้วนะครับ ประเทศที่ดำรงตนเป็นกลางมานานหลายทศวรรษอย่างฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยก็ถูกผู้นำที่ถูกเป่ากระหม่อมโดยสหรัฐหรืออย่างไรไม่ทราบครับ ถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้หรือว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ซึ่งมันเสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อความสัมพันธ์กับรัสเซียซึ่งมีพรมแดนที่ใกล้ชิดกันเดิมเนี่ยก็คบหากันดีๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นร้าวฉานไปซะอย่างนั้นแหละ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ยังมีผู้นำที่ดูแล้วแปลกประหลาดอีกมากๆในหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะแถบแอฟริกาแล้วก็ละตินอเมริกา ถ้าลำพังเป็นเพียงประเทศเล็กๆก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบกับโลกนี้สักเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้นำเป็นผู้นำของประเทศใหญ่ๆหรือว่าประเทศที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและพลังงานเนี่ยการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างย่อมมีผลกระทบแน่นอนนะครับ คนเหล่านี้ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศได้จากการยอมรับของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง คะแนนเสียงที่ได้มาเนี่ยมีทั้งความนิยมในตัวบุคคล แล้วก็ความนิยมในพรรคที่สังกัดอยู่แต่น่าเศร้าสำหรับคนที่ไม่ได้เลือกนะครับจะต้องมารับผลพวงจากการบริหารของผู้นำประเทศเหล่านี้ด้วยเนี่ย บางทีถึงขั้นต้องลำบากยากแค้นหรืออย่างเบาๆก็คือไม่เป็นโลเป็นพายอะไรสักอย่างหนึ่งหนักกว่านั้นคือการนำประเทศเข้าสู่สงคราม นั่นเป็นข้อกังขามานานแล้วนะครับสำหรับระบอบประชาธิปไตยแม้ว่าจะเป็นระบอบที่เลวน้อยที่สุดก็ตามที อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ การตัดสินใจของคนที่ ไม่ได้ไปลงคะแนนเนี่ยหมายความว่าจะเป็นการตัดสินใจที่นำผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอไปเพราะบ่อยครั้งมันอิงอยู่กับอารมณ์ความหลงไหลได้ปลื้มเข้าไม่ถึงข้อเท็จจริงหรือว่าปฏิเสธที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวบุคคล นี่ผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า แล้วมันจะมีวิธีไหนหรือเปล่าครับ ที่จะทำให้ความคิดที่แตกต่างหลากหลายในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นความแตกต่างที่มีคุณภาพมากกว่านี้ครับมีไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าคนเลือกไม่มีวุฒิภาวะมากพอคนบ้าๆบอๆที่ไหนก็สามารถได้รับการเลือกตั้งเท่ากับคนที่มีสติปัญญาและมีอุดมการณ์ได้เหมือนกันนะครับ